ครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ห้าสาม นะครับ ทีมงานปุ๋ยราชพฤกษ์นะครับ ตาสิงห์ยิ้มหรือว่าตาดอกคูณ ลงพื้นที่ เยี่ยมลูกค้านะครับที่ บ้าน บูรพาตำบลหนองเข็งอำเภอบึงกาฬจังหวัดหนองคายนะครับ ซึ่งเป็นสวนของคุณสุรพล ผาจวง วันนี้ก็เราก็จะมา ดูว่าหลังจากที่ใส่ปุ๋ยตาสิงห์ยิ้มนะครับ ตาดอกคูณของเราเนี่ยไป ตั้งแต่เดือนสิงหาคมนะครับ ปีห้าสาม ปัจจุบันนี้ก็พฤศจิกายนประมาณสี่เดือนนะครับ เราจะมาดูว่า ยางหน้าตายที่ใส่ไป ยังไหลอยู่หรือเปล่านะครับ แล้วก็ในส่วนของยางปกติน้ำยางเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับผม วันนี้นะครับทางคุณสุรพลก็ให้ทาง ลูกชายนะครับ ซึ่งเป็นคนกรีดเองเป็นคนดูแลสวนเองเลยนะครับ เป็นคนที่ เข้ามานะครับทำการกรีดให้ทีมงานของเราได้ดูครับ อ่ะโอเคครับผมอ่ะ เป็นต้นที่ หนาตายไหมครับต้นนี้เมื่อก่อน
ครับ
เป็นต้นที่หนาตายหนาตายก็คือบ่ออกเลยคือว่า
หน้าตาย กรีดบ่ออกบ่มีน้ำเลยครับ
บ่มีน้ำเลย หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยดอกคูณเข้าไปแล้วนี่ จักมือจังมาเปิดเบิ่ง
ประมาณเดือนหนึ่งครับ
ประมาณเดือนหนึ่งวิธีการใส่ใส่ยังไงครับ
ใส่รอบโคนนะครับ
ตอนแรก รอบโคนห่างห่างหลายปานไหน
ประมาณศอกหนึ่งนะครับ
ประมาณศอกหนึ่งเนาะ
ครับ
รอบโคนประมาณจักกิโลครับ
สี่ถึงห้าครับ
สี่ถึงห้ากิโล ตอนแรกนี่ทดลองไปจักต้น
ทดลองไป หลายต้นอยู่ครับ
ประมาณสิบ
ทั้งแถวนะครับ
ประมาณนี้เนาะแถวนี้เนาะครับ
ครับ
แถวนี้ใส่เป็นแถวเลย
เพราะมันตายเป็นแถว
มันตายเป็นแถวเลยบ่
ครับ
ตายเป็นแถวเลยโอ้เนาะ
ต่อกัน
นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราลองเปิดเบิ่งอีกครับว่าหลังจากที่ อันนี้ ใส่ไปตั้งแต่เดือนสิงหาเนาะประมาณนั้นนะครับ ผ่านมาเดือนหนึ่งเดือนกันสิงหากันยาก็มาเปิดเบิ่งนะครับแล้วก็เดือนนี้กับพฤศจิกาแล้วนะครับผม ขณะนี้กับเวลา เอ่อประมาณ แปดโมงครึ่งนะครับแปดโมงครึ่ง นะครับผม มันก็เลยเริ่มไหลมากสิเนาะตะกี้มันบ่มีหยังเล่นบ่
ตะกี้บ่มีหยังนะครับ
ครับผมตะกี้บ่มีหยังเลย
กรีดแห้งแข็งพร้อม
อ่า นะครับ มันก็สิไหลเลยของมันเนาะ
ครับไหลช้าช้าแต่ว่า โดนนะครับ
ไหลช้าๆแต่ว่าโดนยศโดนเนาะ
ครับหยุดนานก็เด้อ
หยุดนานนะครับ เปลือกเป็นยังไงครับ
เปลือกก็นิ่มครับ
เปลือกนิ่มขึ้นเนาะ
ครับ
เมื่อก่อนนี่บ่ได้เลย
เมื่อก่อนกรีดบ่ได้เลย
ครับ
แข็ง
แข็งปักเลยเนาะ
ครับ
เปลือกนี่รู้สึกได้เลยนะครับเนาะ
ครับ
ในส่วนของใบสังเกตนะครับ ใบก็เขียวงามนะครับซึ่งเมื่อก่อนนี่ บ่เป็นจังซี่นะครับหลายๆปีที่ผ่านมานะครับสภาพใบนะครับอุดมสมบูรณ์
บ่ได้แวะมากรีดมัน
นะครับ โอเคนะครับหยดลงมาแล้วนะครับ ในถ้วยนี่สองมีดเนาะ
ครับ
สองมีดโอเคนะครับผม อ่ะเรามองที่ต้นนี้ต้นนี้หน่อยนี่ โอเคเต็มหนาเลยนะครับต้นนี้เมื่อก่อนตายเนาะ
ครับ ตายหมดนี่นะครับ
ตายเป็นแถวไปเลยนะครับผม
แถว เบิ่งจากสภาพแล้ว
โอ้สภาพต้นนะครับ สภาพต้นครับเบิ่งกรีดหานะครับนี่เนาะ
บ่ได้กรีดจักเทื่อตั้งแต่
ครับ
โดนแล้วครับ
นี่ครับกรีดลงมาท่านี่ก็ตาย นี่ก็ตายนะครับ นี่ครับกรีดมานี่ก็ตายนะครับ
หน้านี้ยังบ่ได้กรีดจักเทื่ออยู่
ครับผม มันตายก่อนเนาะ
ครับ
แต่ว่าหนานี้นี่เขาก็ ถือว่าต่อจากหนาเก่านั่นนี่เนาะ
ครับ
ต่อจากหนาเก่านะครับก็ได้สี่เดือนแล้วนะครับ ได้สี่เดือนแล้วก็ยังไหลอยู่นะครับถือว่าไหลดีนะครับนี่ นะครับแปดโมงแล้วนะครับแปดโมงครึ่ง โอเคครับ
ครับผม
อ่ะจากต้นนะครับผม โอ้นี่ก็สาหัสสากันนะครับต้นนี้ก็ได้ นี่ครับเปิดหานะครับสภาพ เปลือก นะครับกรีดลงมากระตาย นะครับ ที่เป็นยางคมขืนว่าตอนแรกไงเนาะ
ครับมันบ่สมบูรณ์นำหมู่
ครับโอ้ก็ไรดีเลยเพื่อนนี่ <laughs> นะครับ ปอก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 เลยนะครับต้นนี้ เพิ่งจะได้รับสารอาหารที่อุดมสมบูรณ์เนาะ นะครับอันนี้ก็ต่อ เขาเปิดหนาเก้านั่นนี่เนาะ
ครับ
เปิดหนาเก้านะครับผม โอ้เขาทาครับเขาทาเขาทาก็เป็นต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่งที่ตายนะครับเมื่อก่อนบ่ไหลเลยนะครับผมหลังจากที่ใส่ปุ๋ยตาสิงยิ้มหรือว่าตาดอกคูณไปนี่ประมาณเดือนหนึ่งก็มาเปิดเบิ้งกับกับสภาพก็เป็นอย่างนี้แหละครับผม อืม โอ้อันนี้ตัวน้อยๆนี่คือคักแค่นี้ <laughs> สองมีดวะเนี่ย สองมีดเต็มถ้วยแล้ว
อันนี้
โอ้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน ตัวนี้นะครับนิดหน่อยหน่อยก็โมก็ตายนะครับตัวนี้ก็ได้เมื่อก่อนกรีดมาถึงตรงนี้เนาะ กรีดมาถึงตรงนี้ก็ก็ยุดนะครับอันนี้คือห้อยเปิดหา ห้อยเปิดหานะครับ
พักโดนหมดทั้งแถว ตั้งหลายปี
ครับ อืม โอเคนะครับเต็มหนาเลยนะครับ เต็มหนาเลย โอ้ออกดีนะครับตอนนี้
โอ้ยอันสามร้อยกว่าโลนะครับ
ใส่ได้ครับใส่ได้ สามร้อยหนึ่งบ่
ครับ
สามร้อยปัจจุบันนี่ ขึ้นมาถึง
หกร้อยแล้วครับนี่
หกร้อยเจ็ดร้อยก็มี
ครับย่างกี่ได้หกร้อยแล้วครับ
ครับผมอ๋อจากที่เคยได้สามร้อย
ครับ
หลังจากที่ใส่ปุ๋ยแล้วก็เพิ่มมาเป็นหกร้อย ครึ่งต่อครึ่ง
จากได้ ครับ จากได้เฮ็ดแล้วตะกี้ได้หกเจ็ดสอบเดี๋ยวนี้ได้ บ่ต่ำกว่าสิบแล้วครับ
อืม ครับครับครับ ก็เพิ่มมาอีกเป็นครึ่งเลยเนาะ
ครับ
เป็นครึ่งหนึ่งเลย
เปิดต้นหน้าตายเพิ่มครับ
มันได้จากตัวหน้าตายน้ำ
ครับ
นะครับแล้วก็ยาปกติก็
ออกคือเก่าครับ
เพิ่มขึ้นมั้ ออกเพิ่มขึ้นอีกเนาะ เข้าไปเบิ่งยางปกติจากสองต้นสามต้นนะครับ
ครับ ต้นไหนก็ได้
อืมต้นไหนที่เฮาใส่ปุ๋ยไว้นะที่บ่ที่บ่หน้าตายนะ
ครับเพราะต้นไหนต้นสวนนะต้นไหนก็ได้
บ่หน้าตาย อืม
ได้
อันนี้เป็นยางปกตินะครับ สองมีดเต็มถ้วยนะครับ ต้นนี้ปกติ อ่ะลองกินบ้างนะครับ ต้นยางปกตินะครับที่ใส่ปุ๋ยตราสิงห์ยิ้มหรือว่าตราดอกคูณไว้นะครับ ประมาณสามเดือนนะครับตัวนี้เพราะว่าใส่กันยา กันยาตุลาพฤศจิกาโอ้ ไหลน้ำมีดเลยเนาะ
ครับ
โอ้ แจ๋วเลยครับผม สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยปอกปอกปอกเลย นะครับนี่เป็นยางปกตินะครับที่ใส่ปุ๋ยตาดอกคูณในสามเดือนแล้วนะครับยังไหลสม่ำเสมออยู่นะครับยังสม่ำเสมออยู่ โอ้ยางก็คนดีเนาะ
ครับ
เปลือกกระนิ่ม
เปลือกก็นิ่ม
ใบก็งาม
ครับ ผลออกหมดเนี่ย
โอ้นี่สองมีดป่ะเนี่ย
ครับ
<laughs> สองมีดนะครับถ้วยจัมโบ้นะครับเต็มเลยนะครับ
ต้นใหญ่ตาย
เต็มเลยนะครับต้นนี้ อ่ะเบื้องต้นปกติที่ใส่ปุ๋ย ตาสิงยิ้มหรือว่าตาดอกคูณไว้นะครับ โอ้ไหลตามมีดเลยนะครับ ไหลตามมีดเลย นะครับ อืม โอ้ ไหลปนน้ำเว้ย เนาะ อ่าโอเคครับผมครับ ที่เป็นยางปกตินะครับผมอันนี้เป็นสวนที่ซื้อต่อเนาะ
ครับ
สวนที่ซื้อต่อ จากปกตินี่เดือนก่อนเดือนสิงหาก่อนไส้เนี่ยครับเดือนสิงหาก็สามร้อยกิโลนะครับปัจจุบันนี้ขึ้นมาถึงเจ็ดร้อยนะครับผม สวนคุณสุรพล ผาจวงนะครับอยู่ บ้านบูรพา อำเภอบึงกาฬนะครับจังหวัดหนองคาย